ฝากเพลงนี้ถึงเธอ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เพราะ หรือเสียงไม่ดี แต่เพลงเพลงนี้ ก็ออกมาจากความรู้สึก ออกมาจากหัวใจ ทุกเวลาที่ผ่านมา ทุกนาทีที่มีอยู่ อยากให้เธอรับรู้ว่า ตลอดเวลา ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลย คนของหัวใจ หากเธอจะมีคนใหม่ เพลงเพลงนี้ อวยพรชัยให้เธอด้วยนะ ยังรัก และคิดถึงเธอเสมอ ยังจำได้บ่ ว่าไอ้น้อเคยนอนร่วมห้อง ภาพฮักของเฮาทั้งสองก่อนเคยหวานชื่นต้องมาขมขื่น เมื่อเจ้ามีใหม่ เจ็บใจหลายเด้ลงทุ่มเท จนหมดหัวใจ แต่แล้วเจ้าก็เปลี่ยนไป เจ้าบอกว่าใจยังบ่อยากมีภัย ยังจำคำที่เจ้าเว้าได้บ่ หรือลืมแล้วบ่ ว่าอยากอยู่คนเดียวแบบนี้ไปก่อน มั่นใจแน่นอนเจ้าเอ่ยคำลา ถอนคำสัญญา แต่ว่าความจริง เจ้ามีผู้หญิงคนใหม่ สุขเถิดที่รักของใจ กับฮักครั้งใหม่ ที่ใจเจ้าต้องการ ความทรมานให้มันอยู่กับใจของฉัน ความฮักคิดถึงทุกวันเก็บมันเอาไว้ ในความทรงจำ ทุกคำเอื้อนเอ่ย ก่อนเคยว่าเฮา จะสร้างความฝันด้วยกัน แต่วันนี้นั้นเธอกับเขานั้นคือความจริง ผู้หญิงคนนั้น เขาคงมีบุญและวาสนา เจ้าจึงเอ่ยคำอำลา ส่วนทางฮักเฮา นั้นมันมืดมน ขอให้โชคดี กับว่าที่ที่ฮักคนใหม่ เมื่อก่อนเคยกอดคอกันร้องไห้ ร้องไห้ตามสาย หลายครั้งผ่านมา ยามใดคือโทนา นั่งดูภาพถ่ายสองเฮา คิดถึงคืนวันเก่าเก่าเมื่อตอนมีเรา หากเจ้าเหลือเกิน วันนี้ต้องเดินไปคนละทาง ถนนลาดยางแสงไฟสว่างให้เจ้าก้าวเดิน เส้นทางสายรักมีอุปสรรคของพันมืดมน พบแล้วต้องจากฝากคำอวยชัย มากับเสียงเพลงจากเมียคน เก่า ฝากเพลงนี้ถึงเธอ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เพราะ หรือเสียงไม่ดี แต่เพลงเพลงนี้ ก็ออกมาจากความรู้สึก ออกมาจากหัวใจ ทุกเวลาที่ผ่านมา ทุกนาทีที่มีอยู่ อยากให้เธอรับรู้ว่า ตลอดเวลา ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลย คนของหัวใจ หากเธอจะมีคนใหม่ เพลงเพลงนี้ อวยพรชัยให้เธอด้วยนะ ยังรัก และคิดถึงเธอเสมอ ยังจำได้บ่ ว่าไอ้น้อเคยนอนร่วมห้อง ภาพ